สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านมุ้งมิ้งที่ จปร. นะคะ ดูทุกคนค่ะ ดู
ย่ามุ้งมิ้งเลี้ยงไม่อั้นเลยค่ะ
ยายเชียบ ยายเชียบทำให้เรากิน
มีอะไรบ้าง
เอาอันนี้มั่ว
มีอยู่ตรงด่าน ด่านโน่นค่ะ
อยู่ด่านทหาร ทหารเยอะเลย หล่อด้วย เห็นไหม เขาดักจับพม่า เขาไม่ได้จับเรา
เขามาจับไอ้มิ้งอะ
ใครจะมาที่นี่ติดต่อน้องมิ้งได้ ทหารจะจับเราไม่ต้องจับ บักมิ้งเอามีดฟันหัวเลย ดูเพื่อน อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ทำเองด้วย
เอาแมว แมว
วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะได้เห็นน้องแอมเป็นแม่ศรีเรือน น้องแอมลงครัวเองนะวันนี้
หมูผัดเคยเนี่ยอย่างอร่อย
อาหารค่ะ
อาหาร อาหาร อุ้ยลาบจะหมดแล้วแต่ว่า
เอฟกินซิเร็ว พิสูจน์ให้เขาดูว่าอร่อยไหม
หมูนะคะ
อื้อหือ ดูหน้า FC อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
นี่หมูสับยังเป็นก้อน
ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอที่น้ำตกนะ บ๊ายบาย